สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 มกราคม 2569 นะคะ โลกเราช่วงนี้ดูเหมือนจะมีแต่เรื่องราวที่ ดูเผินๆแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้เลยนะคะ ทั้งเรื่องสงครามเทคโนโลยีในยุโรป การเมืองที่พลิกไปมาในอเมริกาใต้
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีการสำรวจใต้ทะเลลึกในเอเชียอีก คือมองแบบผ่านๆเนี่ย มันเหมือนเป็นข่าวคนละทวีปคนละเรื่องกันไปเลย
อืม
แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ จะเห็นเหมือนมีเส้นใยบางๆ ที่เชื่อมเหตุการณ์เหล่านี้เข้าด้วยกันอย่างน่าประหลาดใจเลยครับ มันกำลังบอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจของโลกอยู่
นั่นล่ะค่ะ คือภารกิจของเราในวันนี้เลย คือการลองมาประติดประต่อภาพใหญ่เหล่านี้เข้าด้วยกัน จากข้อมูลข่าวสารที่เรามี เพื่อจะหาคำตอบว่ากติกาเดิมๆของโลกที่เรารู้จักกันดีเนี่ย มันกำลังพังทลายลงจริง ๆ หรือเปล่า เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่สมรภูมิที่ร้อนที่สุดตอนนี้ก่อนเลย ยูเครน ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่แค่สนามรบแบบเดิมๆแล้วนะคะ กลายเป็นเหมือนกับห้องทดลองอาวุธล้ำยุคไปแล้ว ล่าสุดมีข้อมูลที่น่าตกใจมากเกี่ยวกับอาวุธใหม่ของรัสเซีย
ครับ อาวุธที่ว่านี้คือ Oreshnik
Oreshnik
ครับ มันคือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือที่เรียกกันว่า hypersonic นะครับ ความเร็วของมันเนี่ยสูงถึง 13,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โห 13,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเหรอคะ เร็วขนาดนั้นเลย
เร็วมากครับ เร็วในระดับที่ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้แทบจะตรวจจับหรือสกัดกั้นไม่ทันเลย การที่รัสเซียใช้มันโจมตีโรงงานซ่อมเครื่องบินในเมืองเลวิฟ ซึ่งอยู่ลึกเข้ามาทางตะวันตกของยูเครนเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การทำลายเป้าหมายทางทหารนะครับ
หมายความว่ายังไงคะ มันไม่ใช่แค่การโจมตีปกติเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือคำกล่าวอ้างของทางการรัสเซียที่บอกว่าอานุภาพทำลายล้างของมันเทียบเท่าอาวุธนิวเคลียร์ได้เลย ทั้งๆที่ใช้แค่หัวรบธรรมดานะครับ
เดี๋ยวค่ะ แค่หัวรบธรรมดาเนี่ยนะคะ เทียบเท่านิวเคลียร์ได้เลย
ครับ นี่คือการส่งข้อความที่ชัดเจนมากๆ ไปถึงชาติตะวันตก โดยเฉพาะนาโต้ว่าเรามีอาวุธที่คุณรับมือไม่ได้อยู่ในมือ และเราก็กล้าที่จะใช้มัน คือมันเป็นการยกระดับการข่มขู่ไปอีกขั้นเลยครับ
ฟังดูน่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ แล้วฝั่งยูเครนล่ะคะ มีอะไรมาตอบโต้บ้างไหม หรือว่าต้องตั้งรับอย่างเดียวเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะยูเครนก็ได้รับการตอบสนองที่รวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน คือพวกเขาได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อว่า Tempest ครับ
Tempest
ที่น่าทึ่งก็คือ ระบบนี้เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเองนะครับ แต่กลับถูกส่งไปถึงแนวหน้าในยูเครนภายในเวลาไม่ถึง 3 เดือน
3 เดือน นั่นมันเร็วผิดปกติมากๆเลยนะคะสำหรับยุทโธปกรณ์ระดับนี้ ปกติมันน่าจะใช้เวลาเป็นปีๆเลยใช่ไหมคะในการอนุมัติและจัดส่ง
ถูกต้องครับ ความเร็วระดับนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าสถานการณ์มันวิกฤตแค่ไหน ความสามารถพิเศษของ Tempest คือมันใช้ขีปนาวุธ Hellfire
อ๋อ Hellfire ที่ปกติใช้ยิงรถถังอะนะคะ
ใช่ครับ แต่ถูกดัดแปลงให้มีเหมือนสมองกลของตัวเอง มันสามารถค้นหาแล้วก็พุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างโดรนได้เองอัตโนมัติเลยครับ แม้ในสภาพอากาศแย่ๆ หรือมีควันแพรงตา คือในสนามรบที่เต็มไปด้วยโดรนราคาถูกเป็นร้อยเป็นพันลำแบบนี้ การมีระบบที่คิดเองได้แบบนี้ ถือเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย
พอพูดถึงโดรน เหมือนว่าฝั่งรัสเซียก็มีของเล่นใหม่ออกมาเหมือนกันใช่ไหมคะเกรัน 5
ใช่ครับการันไฟนี่คือการพัฒนาไปอีกขั้นเลย จากเดิมที่เป็นโดรนฟรีชีพที่บินช้าๆ เหมือนมอเตอร์ไซค์ ตอนนี้มันถูกทำให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์เจ็ต
โอ้โห
ทำให้มันบินเร็วขึ้นมาก จนเกือบจะเหมือนขีปนาวุธร่อนขนาดเล็กๆ เลย มันหลบหลีกการสกัดกั้นได้ยากขึ้นเยอะ กลายเป็นภัยคุกคามที่น่าปวดหัวกว่าเดิมมากครับ
แต่ทั้งหมดที่พูดมาอาจจะยังไม่น่ากลัวเท่ากับการใช้ระเบิด FAB 3000 ที่เมืองเมียโรหัตดิฉันเห็นภาพแล้วบอกตามตรงว่าตกใจมากค่ะ
ผมก็เช่นกันครับ คือต้องนึกภาพตามนะครับว่านี่คือระเบิดขนาดมหึมา น้ำหนัก 3 ตัน ถูกทิ้งลงมาเพื่อทำลายอาคารสูงสมัยโซเวียตที่แข็งแรงมากๆ ซึ่งทหารยูเครนใช้เป็นป้อมปราการ
อือหือ
มันไม่ใช่แค่การทำลายเป้าหมายทางทหารแล้ว แต่มันคือการส่งสารที่น่ากลัวว่า เราพร้อมจะใช้กำลังทำลายล้างมหาศาล เพื่อบดขยี้ทุกจุดต้านทานให้ราบเป็นหน้ากลอง โดยไม่สนว่ารอบๆจะเป็นยังไง มันคือการใช้ความรุนแรงแบบเต็มพิกัดเพื่อหักขวัญกำลังใจฝ่ายตรงข้ามเลยครับ
การยกระดับความรุนแรงในสนามรบแบบนี้ มันก็ส่งแรงกระเพื่อมออกมานอกสนามรบด้วยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะในกลุ่มพันธมิตรยุโรปเองที่ดูเหมือนจะเริ่มมีเสียงแตกกร้าวออกมา
ชัดเจนมากครับ ความขัดแย้งที่ยืดเยื้อและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยกำลังทดสอบความสามัคคีของยุโรปอย่างหนักเลย ล่าสุด สโลวาเกียก็ประกาศจุดยืนชัดเจนเลยนะครับว่า จะไม่ส่งความช่วยเหลือทางทหารให้ยูเครนอีกต่อไป
เอ้าเหรอคะ
ครับ โดยให้เหตุผลตรงๆเลยว่า ผลประโยชน์ของชาติสำคัญที่สุด ฮังการีก็มีท่าทีในลักษณะเดียวกันมาตลอด คือพยายามถอยห่างจากความขัดแย้งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ซึ่งรอยร้าวนี้ไม่ได้อยู่แค่ชายขอบยุโรปตะวันออก แต่ดูเหมือนจะลามไปถึงแกนกลางของนาโต้เลยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเกาะกรีนแลนด์ที่กลับมาเป็นข่าวอีกครั้ง
ใช่ครับ ประเด็นกรีนแลนด์นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก การที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ กลับมาพูดถึงความต้องการจะควบคุมเกาะกรีนแลนด์อีกครั้ง โดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงในแถบอาร์กติก มันสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับเดนมาร์กซึ่งเป็นเจ้าของดินแดน
ดิฉันจำได้ว่าผู้นำเดนมาร์กใช้คำพูดที่แรงมากเลยนะคะ บอกว่านี่คือช่วงเวลาแห่งโชคชะตา ที่อาจทำให้ความร่วมมือของพันธมิตรตะวันตก สิ้นสุดลงได้เลย นี่มันไม่ใช่ภาษาทางการทูตปกติแล้วนะคะ
ไม่ใช่เลยครับ มันบอกเราว่าความไว้เนื้อเชื่อใจกำลังถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง คำพูดระดับนี้หมายความว่าเดนมาร์กมองว่านี่ไม่ใช่แค่ข้อเสนอแปลกๆ แต่เป็นการคุกคามอธิปไตยของชาติพันธมิตรด้วยกันเอง
อืม
แล้วมันก็ทำให้มหาอำนาจยุโรปอย่างเยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ นั่งไม่ติดเลยครับ ต้องรีบออกมาเคลื่อนไหวทันที โดยเสนอให้จัดตั้งภารกิจร่วมของนาโต้ในแถบอาร์กติก ซึ่งก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณกลับไปที่สหรัฐว่า กรีนแลนด์คือดินแดนของนาโต้เราจะปกป้องมันร่วมกัน คุณจะมาทำอะไรตามใจไม่ได้
ในขณะที่พันธมิตรเก่าแก่กำลังมีปัญหากันเอง ผลกระทบจากมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียที่ยุโรปเป็นคนนำเนี่ย ก็ดูเหมือนจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเหมือนกันนะคะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ ข้อมูลล่าสุดจาก Eurostat ชี้ว่า ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาสหภาพยุโรป สูญเสียรายได้จากการส่งออกไปรัสเซียถึง 48,000 ล้านยูโร
โห 48,000 ล้าน
ครับ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ เศรษฐกิจรัสเซียไม่ได้ล่มสลายอย่างที่หลายคนคาดการไว้ เขาสามารถปรับตัวได้ หันไปค้าขายกับตลาดอื่นอย่างจีนหรืออินเดียได้สำเร็จ ในทางกลับกัน ยุโรปกลับต้องแบกรับภาระต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นมหาศาล เพราะต้องเลิกพึ่งพาก๊าซจากรัสเซีย
กลายเป็นว่ามาตรการที่ตั้งใจจะลงโทษรัสเซีย กลับสร้างความเจ็บปวดให้ตัวเองอย่างหนักเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างแสนสาหัสเลย
ในขณะที่พันธมิตรในยุโรปกำลังมีรอยร้าวแล้วก็ดูลังเล อีกฟากหนึ่งของโลกสหรัฐอเมริกากลับเลือกที่จะเดินเกมรุกแบบเต็มกำลังเลยนะคะ และภาพที่ชัดที่สุดก็คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในเวเนซุเอลา
ครับ เหตุการณ์ในเวเนซุเอลาถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก การที่หน่วยรบพิเศษของสหรัฐบุกเข้าไปจับกุมประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร แล้วก็ภริยา ถึงในบ้านพัก โดยใช้ข้อหาเรื่องการค้ายาเสพติด
เออ
แล้วหลังจากนั้นไม่นานประธานาธิบดีทรัมป์ก็ประกาศเลยว่าสหรัฐควบคุมเวเนซุเอลาในทางปฏิบัติแล้ว นี่คือการแสดงอำนาจอย่างตรงไปตรงมามากๆ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักในยุคหลังสงครามเย็น
ดิฉันยังเห็นข่าวที่ดูเหลือเชื่อมาก ๆ ที่ว่าวิกิพีเดียมีการแก้ไขข้อมูลชั่วคราวว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีรักษาการของเวเนซุเอลาด้วยซ้ำ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้น คือเรื่องเล่าจากคนที่อ้างว่าเป็นอดีตองครักษ์ของมาดูโร เกี่ยวกับอาวุธที่หน่วยรบพิเศษใช้
เรื่องนั้นน่าขนลุกมากครับ เขาเล่าว่าหน่วยรบพิเศษสหรัฐ ใช้อาวุธที่เหมือนคลื่นเสียง ที่ทำให้องครักษ์นับร้อยคนหมดสภาพการต่อสู้ไปในทันที เขาบรรยายว่ารู้สึกเหมือนศีรษะจะระเบิด แล้วก็มีเลือดออกทางจมูก
เดี๋ยวนะคะ อาวุธ คลื่นเสียง ที่ทำให้คนเป็นร้อยหมดสภาพได้ทันทีเหรอคะ นี่มันเหมือนในหนังไซไฟเลย ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนี้มีมากแค่ไหนคะ มีการยืนยันบ้างหรือยัง
ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วเราก็ต้องรับฟังอย่างระมัดระวัง แต่มันก็จุดประกายคำถามที่น่าสนใจว่า เทคโนโลยีทางทหารในปัจจุบันอาจจะก้าวล้ำไปไกลกว่าที่เราประชาชนทั่วไป รับรู้มากแค่ไหน มันอาจจะมีอาวุธประเภทที่ไม่ใช่การฆ่าฟันโดยตรง แต่เป็นการทำให้หมดสภาพการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่ในคลังแสงจริง ๆ ก็ได้ครับ
แล้วเรื่องเวเนซุเอลาที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกับยูเครนเลย มันกลับมาเชื่อมโยงกันได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือตัวอย่างของแรงกระเพื่อมทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจนมาก ทันทีที่สหรัฐเข้าควบคุมเวเนซุเอลา ยูเครนก็รีบแสดงความสนใจทันทีเลยครับว่า อยากจะขอซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่เวเนซุเอลามีอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาวุธที่ผลิตในรัสเซีย
อ๋อ อย่างเช่นพวก
ครับ พวกระบบจรวดหลายลำกล้อง Smerch หรือรถถัง T-72B ซึ่งเป็นของที่กองทัพยูเครนคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการอย่างเร่งด่วนด้วย
ใครจะไปคิดล่ะคะว่ารถถังที่จอดอยู่ในเวเนซุเอลาอาจจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงครามที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้ มันแสดงให้เห็นว่าโลกเราเชื่อมโยงกันหมดจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ การตัดสินใจของสหรัฐในทวีปอเมริกาใต้กำลังจะส่งผลโดยตรงต่อสมรภูมิในยุโรปตะวันออก แต่บทบาทเชิงรุกของสหรัฐยังไม่หยุดแค่นั้น ยังมีความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นกับอิหร่านอีกด้วย ล่าสุดทรัมป์ก็ออกมาเตือนว่าอิหร่านกำลังข้ามเส้นแดง หลังจากมีการประท้วงใหญ่ในประเทศ แล้วก็กำลังพิจารณาทางเลือกทางทหารเพื่อตอบโต้ ซึ่งทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางเปราะบางอย่างยิ่งเลยครับ
ซึ่งความขัดแย้งทางการเมืองและการทหารทั้งหมดนี้ ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกชั้น มันก็ล้วนมีเรื่องของการแข่งขันเพื่อควบคุมทรัพยากรที่สำคัญของโลกเป็นเดิมพันอยู่เบื้องหลังเสมอเลยนะคะ
แน่นอนครับ ดูอย่างอิหร่าน แม้จะถูกคว่ำบาตรอย่างหนัก แต่ก็ยังสามารถผลิตแล้วก็ส่งออกน้ำมันได้ในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ โดยมีลูกค้ารายใหญ่อย่างจีนคอยสนับสนุนอยู่
อืม
ตามยี่สหรัฐเข้าแทรกแซงในเวเนซุเอลาโดยตรง ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเตือนไปถึงจีน เช่นกันว่า การซื้อน้ำมันจากประเทศที่เป็นปรปักษ์กับสหรัฐนั้นมีความเสี่ยงสูง
ในขณะเดียวกันอีกฟากหนึ่งของเอเชีย ญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐ ก็กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อลดการพึ่งพาทรัพยากรจากจีนอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ ญี่ปุ่นได้ส่งเรือสำรวจที่ชื่อชิคิว ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือขุดเจาะที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ออกปฏิบัติภารกิจที่ดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลย คือการขุดเจาะโคลนจากก้นทะเลลึกถึง 6 กิโลเมตร เพื่อสกัดแร่หายากหรือ rare earth ออกมา
แร่หายากนี่สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะ ถึงต้องลงทุนมหาศาลไปขุดจากก้นทะเลลึกขนาดนั้น มันคุ้มกันเหรอคะ
ในเชิงเศรษฐศาสตร์อาจจะยังเป็นคำถามนะครับ แต่ในเชิงความมั่นคงแห่งชาติคำตอบคือจำเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะแร่หายากเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ในการผลิตสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงทุกอย่าง ตั้งแต่สมาร์ทโฟนที่เราใช้ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้า และที่สำคัญที่สุดคือ ยุทโธปกรณ์ทางการทหาร
อ๋อค่ะ
ปัจจุบันจีนควบคุมตลาดแร่หายากของโลกไว้เกือบทั้งหมด การที่ญี่ปุ่นพยายามหาแหล่งของตัวเองก็เพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทานที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับลมหายใจของจีนนั่นเองครับ
เหมือนเป็นการซื้อประกันความเสี่ยงในอนาคต เพราะก็เริ่มมีสัญญาณแล้วใช่ไหมคะว่าจีนอาจจะใช้แร่หายากเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจ
ถูกต้องครับ จีนเริ่มจำกัดการส่งออกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการสกัดและแปรรูปแร่หายากแล้ว นี่คือการส่งสัญญาณเตือน ญี่ปุ่น และชาติตะวันตกจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเร่งหาแหล่งทรัพยากรของตัวเองให้เจอ แม้ต้องลงทุนมหาศาลก็ตาม
ท่ามกลางการแย่งชิงและการแสดงอำนาจเหล่านี้ จีนเองก็พยายามวางตำแหน่งของตัวเองให้ชัดเจนเหมือนกัน โดยเฉพาะการออกมาพูดของอดีตทูตจีนประจำสหรัฐที่บอกว่าปัญหาเวเนซุเอลากับปัญหาไต้หวันเป็นคนละเรื่องกัน
เป็นการส่งสารที่ชัดเจนแล้วก็เฉียบขาดมากครับ มันคือการบอกกับสหรัฐและโลกทั้งใบว่า อย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำในเวเนซุเอลาจะสามารถนำมาใช้เป็นบรรทัดฐานหรือข้ออ้างในการแทรกแซงปัญหาไต้หวันได้
อืม
คือจีนมองว่าไต้หวันเป็นกิจการภายใน และจีนจะตัดสินใจแนวทางของตนเองโดยยึดผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของใครเลย
พอเรานำชิ้นส่วนทั้งหมดมาต่อกันแบบนี้ภาพมันชัดขึ้นมากเลยนะคะ สิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ มันแสดงให้เห็นว่าโลกในปี 2569 ไม่ได้มีวิกฤตที่แยกส่วนกันอีกต่อไป ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลย อาวุธใหม่ในยูเครน รอยร้าวในนาโต ปฏิบัติการในเวเนซุเอลา แล้วก็การขุดแร่ใต้ทะเลลึก ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเดียวกัน
ใช่เลยครับ มันคือภาพของโลกที่พันธมิตรแบบดั้งเดิมกำลังถูกทดสอบอย่างหนัก เทคโนโลยีสงครามก้าวกระโดดไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว และที่สำคัญที่สุดคือ การแสดงอำนาจของชาติมหาอำนาจกำลังเป็นไปอย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผยมากขึ้น ไม่ต้องอ้อมค้อมหรือหาเหตุผลที่ซับซ้อนเหมือนในอดีต
นั่นจึงเป็นคำถามสุดท้ายที่เราอยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ในยุคที่อำนาจถูกนำมาใช้อย่างชัดเจน ตั้งแต่ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ป้องกันไม่ได้ ไปจนถึงการเข้าแทรกแซงเพื่อเปลี่ยนระบอบการปกครองอย่างเปิดเผย อนาคตของสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศ และอำนาจอธิปไตยของแต่ละชาติจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และประเทศเล็กๆ จะต้องปรับตัวอย่างไรในโลกที่ดูเหมือนว่ากติกากำลังถูกเขียนขึ้นมาใหม่โดยผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดค่ะ